หลวงปู่จันทร์ จันทโชติ วัดนางหนู จังหวัดลพบุรี พระเถราจารย์ชื่อดังสมัยสงครามอินโดจีนต่อสงครามโลกครั้งที่ 2 หลวงปู่จันทร์ จันทโชติ หรือหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูจังหวัดลพบุรี พระเถราจารย์ชื่อดังสมัยสงครามอินโดจีนต่อสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นที่กล่าวขวัญและเลื่อมใสศรัทธาสืบมาจนถึงปัจจุบันของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเมืองลพบุรี มีนามเดิมชื่อจันหรือจันสุดสายเป็นชาวลพบุรีโดยกำเนิด เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2395 ที่บ้านบางพุทโธ ตำบลตะลุง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ในวัยหนุ่มเป็นคนพูดจริงทำจริง และเจ้าชู้จนได้สาวงามแห่งบางพุทโธ สองสีพี่น้องเป็นภรรยาชื่อนางศิลและนางทรัพย์มีบุตรด้วยกันรวม4 คน กล่าวกันว่าร่ำเรียนวิทยาคมต่างๆจากปู่ซึ่งเป็นจอมขมังเวท ทั้งยังชอบกินว่านและอาบว่านเพื่อให้ผิวกายคงทนต่อศัสตราวุธต่างๆ และด้วยความมีใจนักเลงเป็นเหตุให้เกิดมีเรื่องราวกับคู่อริถึงขนาดทำร้ายกันจนถึงชีวิต ต้องหลบหนีอาญาจากบ้านเมืองไป ซึ่งในระหว่างนั้นเอง ท่านมีโอกาสร่ำเรียนวิทยาคมจากพระเกจิอาจารย์และฆราวาสผู้ทรงพุทธาคมมากมาย หากแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นท่านใดบ้าง เมื่อพ้นอายุความในช่วงวัยกลางคน ท่านจึงหวนสู่ภูมิลำเนานัก บางพุทโธ และตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัส อุปสมบทณวัดบัว โดยมีพระสังฆภารวาหมุนี หลวงพ่อเนียม วัดเสาธงทองพระเถราจารย์ชื่อดังยุคนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายา จันทโชติ ดำรงสมณเพศเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดอายุไข ขณะที่จำพรรษาอยู่ณวัดบัว ท่านสังเกตว่าวัดนางหนูวัดเก่าแก่สมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นมีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก จนเกือบจะเป็นวัดร้างและไม่มีพระภิกษุสามเณรจำพรรษา ท่านจึงขอย้ายไปจำพรรษาที่วัดนางหนู บูรณปฏิสังขรณ์ ตลอดจนสร้างเสนาสนะต่างๆ ครั้นเมื่อชาวบ้านได้เห็นถึงความมุ่งมั่นก็เริ่มศรัทธามาร่วมแรงรวมใจกัน จนวัดนางหนูมีความถาวรเป็นปึกแผ่นและเจริญรุ่งเรือง ต่อมาได้มีการสังคายนาชื่อวัดให้ถูกต้อง ตามธรรมเนียบสงฆ์ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดมุสิกาวาส เพื่อตอบแทนน้ำใจญาติโยมที่สละทั้งกำลังกาย และกำลังทรัพย์ในการร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดครั้งนั้น หลวงปู่จันทร์จึงสร้างวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังมากมาย อาทิตะกรุดไม้ไผ่ตะกรุดไม้ลูกตะกรุดสังวาลเสื้อยันผ้ายันสีผึ้งรูปถ่ายอัดกระจก สายคาดเอวพระเครื่องเนื้อผงพิมพ์ต่างๆ เป็นต้น เล่ากันว่าเมื่อครั้งสงครามอินโดจีน ประมาณปีพุทธศักราช 2484 ทหารหน่วยต่างๆ ต่างมุ่งสู่วัดนางหนู เพื่อขอวัตถุมงคลจากหลวงปู่จันทร์เป็นจำนวนมากพร้อมสละทรัพย์หรือปัจจัยให้ท่านนำไปสร้างถาวรวัตถุต่างๆ เงินทำบุญนั้นมากขนาดสร้างโบสถ์หลังใหม่ได้ทีเดียว หลังจากนั้นไม่นาน หลวงปู่จันทร์ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสดูแลปกครองวัดนางหนูสืบมา และชื่อเสียงของท่านก็โด่งดังไปทั่วภาคกลาง ในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิทยาคมเข้มขลัง เป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ในช่วงสงครามอินโดจีนและสงครามมหาเอเชียบูรพา ได้รับนิมนต์เข้านั่งปรกในพิธีพุทธาภิเษกสำคัญ อาทิพิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดราชบพิตรเมื่อปีพุทธศักราช 2481 และพิธีปลุกเสกพระพุทธชินราชอินโดจีนณวัดสุทัศน์เมื่อปีพุทธศักราช 2485 ในบั้นปลายชีวิตท่านสร้างวัดบางพุทโธ หรือวัดชนะสงครามจนสำเร็จลุล่วง ในว่าเป็นการล้างบาปที่ท่านได้เคยก่อไว้ในอดีต มรณภาพในปีพุทธศักราช 2490 สิริอายุ 97 ปี ก่อนละสังขารได้เรียกพระครูพิพัฒนบุญญาธรศิษย์เอกของท่านมาสั่งเสีย และท่านได้ครองจีวรผ้าสังฆาติอย่างรัดกุม แล้วเข้าสมาธิมรณภาพจากไปอย่างสงบ